เพศแล้วก็เป็นไร ที่มาและวัตถุประสงค์ในการพัฒนาวัฒนกรรมคณะผู้วิจัยได้วิเคราะห์ปัจจัยและสาระสำคัญของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพ.ศ. สองห้าสี่สอง ได้สรุปสาระสำคัญดังกล่าวเป็นแนวและ หลักการสื่อสร้าง นวัตกรรมทางการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์และเพื่อการพัฒนาชุดฝึก ฝึกทักษะ การค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสารแบบ สร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ตโดยใช้ผู้ รู้ โดยใช้รูปแบบการพัฒนาสมรรถภาพทางวิทยาศาสตร์และดำเนินการศึกษาผลการวิจัยเกี่ยวกับสมรรถภาพ สมรรถะทางวิทยาศาสตร์ความสามารถทาง สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ด้วยเทคโนโลยี สารสนเทศและความสามารถในการสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์ วัตถุประสงค์ในการพัฒนานวัตกรรม หนึ่ง เพื่อสร้างชุดฝึกทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสารแบบสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ตด้วยรูปแบบการพัฒนา สมรรถภาพทางวิทยาศาสตร์ สอง เพื่อศึกษาผลการใช้ชุดทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสารแบบสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ตทั้ง ภาพรวมและจำแนกรายกลุ่ม สาม เพื่อการ พัฒนาชุดทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์ สู่การสื่อสารแบบสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ตโดยใช้ข้อมูลจากการวิจัย ขั้นตอนการพัฒนานวัตกรรม หนึ่ง ขั้นการศึกษาข้อมูลพื้นฐานสำหรับการวางแผนการสร้างนวัตกรรมค้นคว้าวิทยาศาสตร์ สู่การสื่อสารอย่างสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ต สอง ขั้น การสร้างชุดทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสาร อย่างสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ต สาม ขั้นตอนการทดลองใช้ชุดทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสารอย่างสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ต สี่ การขั้นการประเมินและวัด การประเมินผลและปรับปรุงชุดทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสารอย่างสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ต หก ผลการนวัตกรรมผลนำมานวัตกรรมไปทดลองใช้ หนึ่ง ผลการศึกษาข้อมูลพื้นฐานสำหรับการกำหนดโครงสร้างชุดทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสารบน สื่อสารแบบสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ตจากการวิเคราะห์สาระสำคัญ สอง ผลการสร้างสรรค์ ชุดทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสารแบบสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ต สาม ผลการทดลองใช้ชุดทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสื่อสาร แบบสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ต สี่ ผลการประเมินการพัฒนาชุดทักษะการค้นคว้าวิทยาศาสตร์สู่การสร้างสรรค์ บนทางอินเทอร์เน็ต ข้อข้อเสนอแนะของผู้พัฒนาจากการวิจัยครั้งนี้ผู้วิจัยมีข้อเสนอแนะซึ่งอาจเป็นประโยชน์ต่อการศึกษา วิจัยต่อไปดังนี้ หนึ่ง ควรมีการนำชุดทักษะการค้นคว้า วิทยาศาสตร์สู่การ สู่การสื่อสารแบบสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ตไปขยายผลกับนักเรียนช่วงชั้นอื่นๆ สอง ควรมีการศึกษา ถึงตัวแปร ด้านการคิดขั้นสูงเพิ่มขึ้น สาม ควรมีการสร้างสรรค์สมถะสมถะทางวิทยาศาสตร์ตามแนวปฏิรูปการศึกษาให้มากขึ้น ความคิดเห็นของผู้รายงานข้อดี ข้อจำกัดของนวัตกรรมข้อเสนอแนะจากผู้รายงาน หนึ่ง ทำให้การวิจัยในครั้งนี้มีประโยชน์ต่อผู้วิจัยเพื่อการนำไปใช้ สอง เป็นเครื่องมือใน การพัฒนาผู้เรียนให้เกิดประโยชน์ประสิทธิภาพในวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อประยุกต์วิทยาศาสตร์ให้มีความทันสมัย สาม การวิจัยนวัตกรรมทำให้เกิดประโยชน์สองฝ่ายทั้งผู้ทำและผู้รับ และผู้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่นักเรียนและสถานที่อื่นๆต่อไป สี่ ทำให้นักเรียนสนใจวิชาวิทยาศาสตร์มากขึ้น สรุปและจัดทำโดยพระนพ พุทธสีโล รหัส นิสิตห้าสามศูนย์หนึ่ง หกศูนย์ สองศูนย์หนึ่งสี่ หลักสูตรประกาศนียบัตร ป.บัณฑิตวิชาชีพครูคณะครุศาสตร์มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย